สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ HalfThai Irish กันในเวลา เจ็ดโมงเช้าแบบนี้ทุกๆเช้านะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นตอนที่สองของมารู้จักประเทศไอร์แลนด์กันนะคะ ก็ตอนที่สองคลิปนี้นะคะ เล็กจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ แล้วก็ฤดูกาลแต่ละฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลต่างๆนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนนะคะ แล้วก็มีกี่ฤดูนะ ฤดูกาลนะคะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
Half Thai Irish.
Half Thai Irish.
Half Thai Irish.
I Irish. <laughs> Yeah.
ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสภาพอากาศของประเทศไอร์แลนด์กันก่อนเลยค่ะ ประเทศไอร์แลนด์ตั้งอยู่ในส่วนของคาบมหาสมุทรแอตแลนติก สภาพอากาศและอุณหภูมิจะขึ้นอยู่กับกระแสน้ำและทิศทางลม ดังนั้นสภาพอากาศที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้เหนือความคาดเดาได้ ด้วยกำลังแรงลมที่หมุนวนมาจากหลายทิศทางเป็นปัจจัยหลักค่ะประเทศไอร์แลนด์ไม่มีภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงนะคะ เช่นแผ่นดินไหวหรือการระเบิดของภูเขาไฟนะคะ ไม่มี แต่จะมีก็เรื่องน้ำท่วมในบางพื้นที่ และก็เกิดขึ้นในบางปีเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เรามาพูดถึงฤดูกาลต่างๆของประเทศไอร์แลนด์กันหน่อยนะคะ ประเทศไอร์แลนด์มีทั้งหมด สี่ ฤดูค่ะ แต่ละฤดูก็จะมีฝนตกอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะฝนตกหนักหรือว่าลมแรงนะคะ ขอเพียงแค่ไม่ใช่ลมพายุที่ทางการแจ้งเตือนในระดับที่อันตราย ส่วนใหญ่คนที่นี่ก็จะออกเดินทางไปทำธุระนอกบ้านกันเป็นปกติค่ะ หรือถ้าคุณรอให้ฝนหยุดตกซะก่อนแล้วจึงค่อยออกไป คุณอาจจะต้องรอกันอีกหลายวันเลยนะคะ แต่ในบางครั้งค่ะ สภาพอากาศอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ดีๆนะคะ อาจจะสลับแดดจ้าออกมาก็เป็นไปได้ค่ะ เรียกได้ว่ามีถึงสี่ฤดูในหนึ่งวันเลยก็เป็นไปได้นะคะ เช่นร้อนฝนหนาว ลูกเห็บตกหรือหิมะตกเป็นต้นค่ะ ที่นี่ฝนตกตลอดทั้งปีนะคะ ตอนมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเคยนึกสงสัยเหมือนกันค่ะว่าทำไมหลายๆคนเดินไม่กางร่มเวลาฝนตก พออยู่ไปนานเข้าจึงได้รู้ว่าเขาสวมแจ็คเก็ตกันฝนกันค่ะ ซึ่งตัวเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเสื้อแจ็คเก็ตกันฝนด้วย รู้แต่ว่ามันมีเสื้อแจ็คเก็ตกันหนาวนะคะ แจ็คเก็ตกันฝนนอกจากจะเนื้อผ้าไม่ซับน้ำแล้ว มันก็ยังป้องกันความหนาวได้ในระดับหนึ่งค่ะ ซึ่งการสวมใส่เสื้อแจ็คเก็ตกันฝนเวลาลมพัดแรงๆมันก็จะไม่ปลิวตามลมนะคะ ซึ่งก็สะดวกในการใส่ออกไปข้างนอกค่ะ หรือจะพกร่มแล้วก็สวมเสื้อแจ็คเก็ตกันฝนไปด้วย ก็จะช่วยให้คุณไม่เปียกฝนได้ค่ะ เรามาเข้าเรื่องของฤดูกาลทั้งสี่ฤดูดังนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ฤดูใบไม้ผลิกันค่ะ ฤดูใบไม้ผลิจะเริ่มในเดือนมีนาคม เมษายน และพฤษภาคมค่ะ คุณจะสามารถสังเกตมองเห็นสีเขียวอ่อนๆของใบไม้ได้นะคะ อุณหภูมิของอากาศก็จะค่อยๆอุ่นขึ้นเรื่อยๆค่ะ อยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส และในช่วงปลายฤดูของฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ และในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้เองค่ะ ก็จะเหมาะสมกับการเริ่มเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ หรือจะปลูกผักปลูกผลไม้ค่ะ เมื่อสองปีก่อนคุณยายของเด็กๆมาที่นี่ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ คุณยายตื่นเต้นกับการที่ได้เห็นดอกไม้สีสันที่สวยงามของเมืองหนาวมากเลยค่ะ พอใกล้จะกลับเมืองไทยก็เลยถามคุณยายว่าคุณยายอยากจะได้อะไรก่อนกลับคะ คุณยายตอบมาคำเดียวค่ะ ว่าอยากได้เมล็ดพันธุ์ของดอกไม้ที่นี่ไปลองปลูกที่บ้านเรา พอใกล้ถึงวันที่คุณยายจะเดินทางกลับบ้าน ก็เลยพาคุณยายไปเดินเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ที่คุณยายชอบ พอใกล้ถึงวันที่คุณยายจะกลับเมืองไทย ก็เลยพาคุณยายไปที่ Garden Center หาซื้อเมล็ดพันธุ์ของดอกไม้ของที่นี่ให้คุณยายกลับไปที่เมืองไทยค่ะ พอถึงเมืองไทย คุณยายลองเอาไปปลูกในช่วงฤดูหนาวบ้านเรา คิดว่าอากาศเย็นลงน่าจะปลูกได้ แต่ผลเป็นที่น่าเสียดายค่ะ คือที่ซื้อไปทั้งหมดปลูกแล้วมันไม่ขึ้นเลย ความสวยงามของฤดูแต่ละฤดูของที่นี่นะคะ ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งความสวยงามในฤดูใบไม้ผลิก็จะยาวไปจนถึงฤดูร้อน คุณจะได้เห็นความเขียวชอุ่มของต้นไม้ใบไม้ และก็สีสันสดใสของดอกไม้ที่งดงามหลากหลายชนิด แล้วผู้คนของที่นี่ก็จะชอบปลูกดอกไม้เพื่อประดับบ้านเรือนของตัวเองให้แลดูสวยงามด้วยค่ะ ในฤดูใบไม้ผลิยาวไปจนถึงฤดูร้อน ปริมาณน้ำฝนก็จะลดลง ทำให้เราได้ออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งกันมากขึ้นค่ะ ผู้คนที่นี่ไม่ใช่จะนิยมเพียงแค่ปลูกดอกไม้เพื่อประดับความสวยงามของบ้านเรือนของตนเท่านั้นนะคะ ก็ยังจะนิยมที่จะทาสีบ้านเรือนของตัวเองให้แลดูใหม่อยู่เสมอเช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าบ้านเรือนหลายๆหลังนะคะ จะมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ก็ยังนิยมที่จะทาสีให้แลดูใหม่อยู่เสมอเช่นกันค่ะ ต่อจากฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นฤดูที่ใครหลายคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือฤดูร้อนค่ะ ซึ่งจะเริ่มในเดือนมิถุนายน สิงหาคม และกันยายน อุณหภูมิจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ไม่ร้อนและก็ไม่หนาวนะคะ ส่วนอุณหภูมิที่ร้อนสูงสุดจะเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนกันยายนค่ะ อาจจะร้อนสูงสุดถึง ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสได้เลยนะคะ มีเวลากลางวันยาวกว่ากลางคืนถึง สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นมืดตั้งแต่ ห้าทุ่มเป็นต้นไปค่ะ คนไอริชก็จะออกท่องเที่ยวกันมากในช่วงฤดูนี้ แล้วโรงเรียนของเด็กๆก็จะเริ่มปิดภาคเรียนซัมเมอร์กันตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ ยาวไปจนถึงต้นเดือนกันยายนเลยค่ะ เป็นเวลาที่ทำให้คนไอริชส่วนใหญ่ได้ใช้เวลาท่องเที่ยวกับครอบครัวของตัวเองด้วยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่น่าไปเยี่ยมชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทอันเก่าแก่นะคะ หน้าผาหิน หรือแม้แต่กระทั่งพิพิธภัณฑ์ หรือว่าหอสมุดก็จะมีนักท่องเที่ยวคอยหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ เมื่อสิ้นสุดฤดูร้อนก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงกันค่ะ ซึ่งเริ่มขึ้นในเดือนกันยายนตุลาคมและพฤศจิกายน ในฤดูนี้อุณหภูมิจะอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส โดยส่วนตัวแล้วเล็กจะชอบฤดูนี้มากค่ะ เพราะในฤดูนี้จะโดดเด่นด้วยสีสันของใบไม้ที่สวยงาม จากที่เคยมองเห็นใบไม้เป็นสีเขียวชอุ่มนะคะ แต่เมื่อฤดูกาลนี้มาถึงใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีค่ะ สีเหลืองอ่อน สีเหลืองเข้ม สีน้ำตาล แล้วก็สีแดงนะคะ ได้ชื่อว่าฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ที่เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีต่างๆแล้ว มันก็จะเริ่มร่วงหล่นลงจากต้นไม้ค่ะ ปลิวไปตามลมที่พัดมา กว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาว ใบไม้บนต้นไม้ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยสักใบ ยกเว้นต้นไม้บางชนิดนะคะ ที่มีสีเขียว ถึงแม้จะอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็ตาม หรือแม้แต่กระทั่งฤดูหนาว พวกมันก็จะยังคงมีใบที่สีเขียวอยู่ค่ะ พูดถึงช่วงเวลากลางวันที่เคยยาวนานถึง สิบแปด ชั่วโมงในช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆค่ะ จากพระอาทิตย์เคยตกตอนช่วงประมาณตีสี่ครึ่ง ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตีห้าและหกโมง แล้วก็เจ็ดโมงอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เคยตกหลังห้าทุ่มนะคะ ก็จะเริ่มตกเร็วขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากห้าทุ่มก็มาเป็นสี่ทุ่ม จากสี่ทุ่มก็มาเป็นสามทุ่ม จากสามทุ่มก็มาเป็นสองทุ่มอย่างนี้นะคะ ลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ปริมาณน้ำฝนและลมกรรโชกแรงในฤดูนี้นะคะ ก็จะมีมากขึ้นกว่าในฤดูร้อนเล็กน้อย และเมื่อสิ้นสุดฤดูใบไม้ร่วงในเดือนพฤศจิกายน อุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงต่ำอีกกว่า สิบ องศาเซลเซียส และในช่วงฤดูนี้เองเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง โรคโควิด สิบเก้า ระบาดรอบสอง จนรัฐบาลของประเทศไอร์แลนด์จำเป็นที่จะต้องประกาศล็อกดาวน์ประเทศอีกเป็นครั้งที่สองค่ะ เพราะในฤดูนี้อากาศจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าฤดูหนาว อาจจะทำให้หลายคนเป็นหวัดได้ง่ายขึ้นค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงผ่านไปทีนี้ก็เข้าช่วงของฤดูหนาวกันแล้วค่ะ ฤดูหนาวของประเทศไอร์แลนด์ค่ะไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าประเทศไอร์แลนด์ค่ะไม่ใช่ประเทศไอซ์แลนด์ จะขอเน้นอีกทีนะคะว่าเป็นคนละประเทศกันค่ะ ฤดูหนาวของประเทศไอร์แลนด์นะคะจะเริ่มต้นขึ้นในเดือนธันวาคมค่ะ มกราแล้วก็ไปสิ้นสุดที่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยในฤดูหนาวนะคะจะอยู่ระหว่าง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสค่ะ แต่ในบางครั้งก็จะลดต่ำลงกว่าจุดเยือกแข็งค่ะ ในช่วงฤดูหนาวของไอร์แลนด์นะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือถนนลื่นค่ะ ซึ่งฝรั่งจะเรียกมันว่า black ice เพราะเวลาอากาศเย็นจัดนะคะ เนื่องด้วยฝนตกบ่อย แล้วก็ช่วงที่ฝนหยุดตกแล้วอากาศเย็นลง ทำให้น้ำที่อยู่บนพื้นผิวถนนนะคะ กลายเป็นน้ำแข็งเคลือบผิวถนนเอาไว้ค่ะ เวลาเรามองไปจะไม่ค่อยเห็นนะคะว่ามันเป็นน้ำแข็ง ดังนั้นนะคะ เวลาขับรถไปบนถนนที่มีน้ำแข็งนะคะ เราจะต้องใช้ความเร็วต่ำที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ อยู่ประมาณเกียร์หนึ่งหรือว่าเกียร์สองนะคะ เพราะการบังคับทิศทางของรถยนต์อาจจะบังคับได้ยากนะคะ อาจจะทำให้ไถลลงข้างทางหรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ อันตรายของ Black Ice นะคะ แม้แต่กระทั่งการเดินเท้า เราก็จำเป็นที่จะต้องใส่รองเท้าที่มีพื้นที่สามารถเกาะน้ำแข็งได้ค่ะ จำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ทุกคนจะต้องฟังคำพยากรณ์อากาศอยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อการที่เราจะได้สวมใส่เสื้อผ้า แล้วก็รองเท้าให้ถูกกับสภาพอากาศข้างนอกบ้านค่ะแต่ถ้ามีการเตือนภัยจากกรมพยากรณ์อากาศนะคะ จำเป็นที่เราจะต้องระวังและก็ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดค่ะ เพื่อความปลอดภัย เมื่อเข้าฤดูหนาว คุณจะได้เห็นปล่องไฟของหลายๆบ้านได้ทำงานกันบ้างแล้วนะคะ นอกจากมันจะทำให้คุณอบอุ่นร่างกายแล้ว มันยังทำให้เรารู้สึกอบอุ่นไปด้วยค่ะ อากาศหนาวๆดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆนะคะ นั่งผิงไฟที่เตาผิง แล้วก็ดูทีวีกับครอบครัว เพิ่มความอบอุ่นให้คุณได้ค่ะ ฤดูหนาวของประเทศไอร์แลนด์นะคะ เป็นเพียงช่วงสั้นๆค่ะ และการตกของหิมะก็จะตกได้ไม่นานนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆละลายไปค่ะ ด้วยสาเหตุที่ว่าคลื่นลมในทะเลพัดเอาลมเย็นๆมาจากทางเหนือนะคะ ทำให้อากาศหนาวเย็น แต่ในบางครั้งค่ะ ก็พัดเอาลมอุ่นๆมาจากทางทิศใต้ ทำให้อากาศอุ่นขึ้น คลื่นลมที่ผันผวนอยู่ตลอดเวลานะคะ ทำให้ประเทศไอร์แลนด์ไม่ค่อยมีหิมะตกมากเท่าไหร่ค่ะ และชาวไอริชนะคะ คนไหนที่ชอบเล่นสกีนะคะ จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปเล่นสกีในประเทศอื่นที่มีหิมะตกเยอะๆค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ได้รู้จักประเทศไอร์แลนด์กันมากขึ้นอีกสักนิดนะคะ มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ มารู้จักไอร์แลนด์กันตอนที่สาม และจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง HalfThai Irish ด้วยค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า เวลาเดิมนะคะ เจ็ดโมงเช้า สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย